มาค่ะวันนี้ครัวใบเฟิร์นมากันแล้วค่ะวันนี้จะมาทำเมนูแซ่บๆค่ะวันนี้จะทำยำมาม่าเลยนะเมนูยำง่ายๆค่ะมีวัตถุดิบอยู่ในตู้กันมั่งเลยค่ะขันมาม่านี่ต้องมีติดบ้านมั่งเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะวัตถุดิบเรานะคะวันนี้ยำมาม่าค่ะยำมาม่านะวันนี้แซ่บๆค่ะวัตถุดิบหลักก็มีมาม่าค่ะเนื้อสัตว์ก็มีหมูกับกุ้งนะคะมีหมูสับกับกุ้งค่ะผักที่เราต้องใช้มั่งเล็กน้อยก็มีเนี่ยค่ะมี หอมแดงค่ะมีแครอทค่ะมีต้นหอมผักชีมีกะหล่ำปีค่ะ มีมะเขือเทศนะคะอันนี้มีผักอะไรก็ใส่เข้าไปได้ค่ะในตู้เย็นอันนี้ใบเฟิร์นมีกะหล่ำปีมีผักๆเล็กๆน้อยๆนะคะมีพริกสดค่ะมีน้ำมะนาวนะคะอันนี้ใบเฟิร์นบีบไว้แล้วเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มเล็กกระตั้งน้ำไม่เดือดนะคะลวกข้องดิบก่อนนะคะ ลวกหมูก่อนค่ะ ลวกข้องดิบให้สุกก่อน เราต้องทำทุกอย่างให้สุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปยำ ลวกหมูก่อนนะ ลวกหมูสับก่อนนะคะนี่เราลวกหมูสับ ลวกหมูสับก่อน ลวกข้องดิบ หมูสับมันสุกง่ายอยู่แล้วค่ะลวกไม่นาน ได้แล้วค่ะ ลวกหมูเสร็จเอาไปตั้งไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วลวกกุ้งค่ะเอากุ้งลงไปลวกเลย ลวกกุ้งพอตัวเด้งๆค่ะ ไม่ต้องลวกนานนะมันไม่กรอบค่ะกุ้งต้องอย่าลวกให้นาน มันก็ยังกรึบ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 ค่ะกุ้งมันยังสด นี่ค่ะเนื้อเด้งเลยค่ะ กุ้งไม่ต้องลวกนาน กุ้งลวกเสร็จเดี๋ยวไปแช่น้ำเย็นนะคะใบเฟิร์นเอากุ้งลวกไม่เสร็จร้อนๆใบเฟิร์นจะเอาไปแช่น้ำเย็นนะ นอกไอ้กุ้งมันเด้งนะคะ เป็นกะหล่ำปีค่ะผักที่ต้องเอาไปลวก ลวกน้อยๆค่ะไม่ต้องลวกนานผักเขา ให้เราข้องดิบที่เราต้องลวกไปลวกก้นนะ ลวกกะหล่ำปีนะคะ ได้นะคะผักก็ไม่ใช่ต้องลวกนานนี่ เสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นเหมือนกันค่ะลวกผักมันจะได้กรอบนะคะ ผักที่เราลวกแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นค่ะมันจะได้กรอบ นี่ใบเฟิร์นลวกแครอทสกิดกันนะ ลวกแครอทน้อยๆกัน ไม่ต้องลวกนานนะเพราะว่าผักมันจะยังได้กรอบๆลวกเสร็จเอาไปแช่น้ำเย็นค่ะไปนอกน้ำเย็นเลย นี่นะคะแล้วก็ลวกเส้นทีนี้ ลวกเส้นเลย ลวกเส้นมาม่าให้สุกนะคะ แล้วเส้นมาม่าอย่าให้โป่งมากนะคะมันจะไม่ร่อยค่ะนี่ได้แล้วค่ะของใบเฟิร์นอย่าให้โป่งมากนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่ปิดไฟนะคะ ตักใส่โคมเลย อย่าว่าใส่ถ้วยนะใส่โคมว่านะคลุกง่ายนะคะเอาไป ไว้ในไปคลุกกันก่อน เนี่ยค่ะเริ่มการทำน้ำยำนะคะผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะเมื่อกี้ ทำน้ำยำเนี่ยค่ะที่ใส่ลงไปแล้วก็คือมีน้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลพริกสดพริกป่นนะคะ อันนี้ที่ใส่ลงไปแล้วก็กวนนะคะ กวนในน้ำตาลละลายแล้วก็ลองชิมดูค่ะว่ารสชาตินั้นเราได้ชอบหรือยังเปรี้ยวหรือยังเผ็ดหรือยังเค็มหรือยังนะคะ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่นะคะผงมาม่านะคะใส่ลงไปกันค่ะ อันนี้นะคะจะเพิ่ม รสชาติให้เราได้รู้ค่ะ ว่า ทำยำมาม่าเลยนะรสชาติของมาม่าก็ต้องไม่ให้ไปค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเครื่องปรุงมาม่านี่เลยค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ คนให้มันเข้ากันชิมนะคะชิมดูค่ะยำเนี่ยยังไงต้องชิมแหละ ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด ทั้งเค็ม ร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเส้นมาม่านะเอาลงไป ในน้ำยำกันเลย นี่หัวหอมนะคะ หอม มะเขือเทศนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งก็ใส่ลงไปได้เลย หมูสับค่ะหมูสับก็ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ผักที่ลวกไว้แล้วนะคะอันนี้ผักกะหล่ำปีแครอทอันนี้ผักที่เปิดลวกไว้แล้ว นี่ คลุกเลยค่ะทีนี้ คลุกทุกอย่างให้เข้ากับเส้นนะคะ คลุกเลยค่ะ เทคนิคสำคัญก็คืออย่าลวกมาม่าให้พองนะคะ ยังไงก็อร่อยนะคะ หน้าตาก็ออกมาน่ากินเลยแล้วนะคะตอนนี้ เสร็จแล้วค่ะ สุดท้ายก็เนี่ยค่ะต้นหอมกับผักชี ใส่เลยค่ะ ต้นหอมกับผักชีลงไปแล้วค่ะ คนอีกที่ค่ะกวนนะกวนอีกไปอีกที่ค่ะ นี่ค่ะ น่ากินแล้วค่ะ ยำมาม่ามันร่อยตรงรสชาติน้ำยำนี่ค่ะการเราตำน้ำยำกินร่อยยังไงมันก็ร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวใบเฟิร์นไปจัดจานไปชิมกันเลยค่ะ ตักใส่จานกันเลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ใส่จานไปชิมกันเลยเรา ผักชีโรยหน้าตะคิดก่อน พอสวยงามเนี่ยค่ะหน้าตายำมาม่าเลยนะวันนี้เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะยำมาม่าใบเฟิร์นเลยนะวันนี้อยากกินเมนูแซ่บๆแต่ทำง่ายๆนะคะวัตถุดิบมีอยู่ในบ้านเราแน่นอนค่ะมาม่ายังไงก็มี หลายบ้านต้องมีแน่นอนค่ะนี่ค่ะหน้าตายำมาม่าใบเฟิร์นนะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะยำมาม่าเลยนะ ทำน้ำยำไม่ร่อยค่ะยังไงก็ร่อย วัตถุดิบที่อยู่ในบ้านแล้วค่ะมาทำกัน ชิมกันเลยค่ะ อร่อยอยู่แล้วค่ะทำเอง อยากกินอะไรก็ใส่อันนี้ค่ะอยากกินมึกใส่มึกอยากกินกุ้งใส่กุ้งอยากกินหมูก็ใส่หมูค่ะ นี่ค่ะ ทำเองมันได้มันเนี่ยค่ะ ทำเองได้ตามใจที่เราอยากกินค่ะ อร่อยค่ะเมนูนี้แซ่บๆค่ะวันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามช่องครัวใบเฟิร์นอะนะไว้กันนะคะ ไว้แลกกันแล้วว่าคลิปหน้าใบเฟิร์นจะทำเมนูอะไร ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ใบเฟิร์น ได้ทำคลิปต่อๆไปกันแล้วนะคะ ครัวใบเฟิร์นค่ะทำง่ายๆกินง่ายๆค่ะ